ส่องโมเมนต์หวาน พิชญ์ มารีอยู่ด้วยกันตลอดพร้อมน้องหมาสื่อรัก ออกมายอมรับแบบแมนๆแล้วว่าตอนนี้คุยและศึกษาดูใจกันมานานกว่า 1 ปีแล้วล่ะค่ะสำหรับความรักของพิชญ์ กาไชย และนางเอกสาวมารี เบิร์นเนอร์ ซึ่งรักนี้ต้องยืนยันเลยค่ะว่าไม่ได้ปิดบัง ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แต่เพียงแค่ไม่ได้โฟกัสเรื่องสถานะผ่านโซเชียลให้ใครต้องรู้แบบชัดเจน ส่วนที่รู้จักกันและได้สานสัมพันธ์นั้น เพราะรู้จักผ่านทางเพื่อนสนิทพิมฐานั่นเองค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านมาก็จะเห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่นั้นอยู่ด้วยกันตลอด แต่ส่วนใหญ่นั้นจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง ขนาดเดียวกันก็มักจะเห็นภาพฝ่ายหญิงนั้นไปโผล่ที่บ้านฝ่ายชายอยู่บ่อยครั้ง ยิ่งเดี๋ยวนี้มีเจ้าฟรายเดย์หมาน้อยสื่อรักก็จะเห็นทั้งคู่นั้นผลัดกันเล่นหยอกล้อกับน้องหมาเป็นประจำ แม้ว่าจะไร้รูปคู่แต่ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะว่าเขานั้นอยู่ด้วยกันจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ